ตัวนี้เปิดจังไหนก็คือ ตัวนี้เปิดจังไหนก็คือตัวนี้
เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองตัว สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองตัวได้พี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองตัว ตัวหนึ่งสีออกเขาเอ่ยว่าสีลายแฟนซีตัวหนึ่งแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องเนาะ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้สองตัวได้พี่น้องเนาะ ตันอ้วนทั้งสองตัวพี่น้องเนาะราคานี่ต่อรองได้เพิ่นว่าเนาะตัวนี้สีออกกาบลายสีออกลายแฟนซีตัวนั้นแดงจึงครึ่งพี่น้องเป็นแม่สาวทั้งสองพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวทั้งสอง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อยเนาะลูกเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูกสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสมหวังงัวงามมาแล้วพี่น้องบ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรวันนี้สายเนื้อสายขุนมีเบิดสายเลี้ยงมีเบิดพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามเฮาสิพาพี่พาน้อง อ่าออกเปิดราคางัวให้พี่น้องรับชมกันเพื่อสิเป็นทางเลือกเนาะพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดเอาไปเลี้ยงต่อยอดก็ได้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ มาเบิ่งราคางัวมื้อนี้ ของเฮาได้ขายเบิดแล้วบ่ครับ
ขายสองตัวครับ
นี่บ่
แม่นตัวนี้
ตัวตัวนี้เฮาขายไปเท่าไหร่ตัวนี้
ตัวนี้ขายสองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นกับห้าร้อยตัวใหญ่ล่ะครับโอ้นั่นแม่สาวอยู่นั่นเนาะเท่าไหร่ฮึ
ตัวนั้นขายเก้าพันห้าหมื่นเก้าพันห้า
อุ้ย มาเบิ่งราคาหมื่นเก่าพี่น้องป๊าดงัวใหญ่แม่สาวพร้อมหมื่นเก่าว่าซั่นป๊าดสีก็ได้เนาะ ได้เบิดทุกอย่างหุ่นตนโตได้เบิดสิบเก้าห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้นี่คือแม่สาวเด้พี่น้องเป็นงัวพัฒนาเด้พี่น้องสายพัฒนาสายเลี้ยงเฮาเลย สิบเก้าห้าร้อยไทยเฮาหรืออันเวียดเอานี่
ครับขายเวียด
เวียดป๊าดโถงัวงามเด้พี่น้องเนาะ
ยังแม่หนึ่งมาตั้งแต่ขายนะ
ใส่โอ้บักนั่นโครงสร้างดีๆนะเท่าไหร่โครงสร้างนี่
สองหมื่นห้าร้อยแม่
เท่าไหร่ก่อน
สองหมื่นห้าร้อย
สองหมื่นก็ห้าร้อยพี่น้องเอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหนังสองหมื่นกับห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอาไปเขาเอิ้นว่าตอนนี้เป็นงัวโครงแต่ว่าเอาไปเติมเนื้อเติมหนังสร้างกำไรสองหมื่นกับห้าร้อยโครงสร้างใหญ่พี่น้องยาวอาลาด
ขายดีเลย
ท้ายดีมันยาวได้เลยอ้าวมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นสะดวกป่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดสี่เก้า
แปดสี่เก้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งแปด
หนึ่งศูนย์หนึ่งแปดเพิ่นมาจากไสฮึ
อุบลครับ
อุบลบ้านใดฮึ
ห้วยฝ่าย
โอ้ห้วยฝ้ายพัฒนาเพิ่นตัวนี่จากห้วยฝ้ายเฮาอ่าถิ่นเก่าทางผมเคยอยู่ตะกี้พี่น้องห้วยฝ้ายเพิ่นมีตลาดนัด เขาเอิ้นว่าบอนเนาะ
แม่น
ห้วยฝ้ายเขาเอิ้นว่าบอนตะบ้านเฮาเอิ้นตลาดนัดคันว่าไปบอนนี่มักขนาดเด้แต่ก่อน <laughs> ไปกินลาบงัว
ตัวแนว
<laughs> มีเบิดซุอย่างอยู่บ้านห้วยฝ้าย
ดอกกระเจียว
ผมอยู่โคกใหญ่ผมอยู่โคกใหญ่ตอนตะกี้
ดอกกระเจียวแมงจีนูนมืด
โคกใหญ่โคกน้อยแม่นเนาะ ซุมื้อก็มีแม่นบ่ตลาดเนี่ย
มีคือเก่า
มีคือเก่าเนาะเป็นตลาดนัดพร้อมแล้วเป็นตลาดงัวควายพร้อมบักใหญ่พี่น้องเนาะอยู่ติดถนนใหญ่ทางไปศรีเมืองใหม่เนาะ
แม่น
อ่าเลยจากบ้านโคกเจ๊กบ้านร่องน้ำคุณเดี๋ยวนี้ล่ะไปจักน้อยพี่น้องแถวบ้านอาลีบ่ถึงเนาะบ่ถึงบ้านอาลีปานใดอ่ะขอบคุณหลายๆหมานครับผม ราคาถูกๆพี่น้อง อ่ะต่อรองเอาย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว เบิ่งราคางัวมื้อนี้มีทั้งโตที่น่าซื้อมีทั้งโตที่คิดว่ามันถูกก็มีแต่ว่าเพิ่นก็ได้ขายกันนี่ใหญ่ๆนี่จักบาทเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยโอ้นี่เปิดราคาเพิ่นแล้วตัวพี่น้องตัวนี้เปิดราคาเพิ่นแล้วพี่น้องใหญ่ๆนี่เปิดราคาแล้วเนาะอ่ะยางมาทางพี่พี่น้องแม่ลูกใหญ่ๆนี่เพิ่นสิจักบาทเอาบาทสมัยใหญ่แท้อ่ะเฮาได้ขายแล้วบ่ ขายแล้วว่าซั่นเพิ่นว่าเอ้าพอจอยก็ยังอยู่พอจอยมื้อนี้มื้อนี้พอจอยบ่หมาน พอจอย พอจอยเหลือจักตัว
เขาจอยไปขายยัง
เฮ้อมาคือเป็นจังซี่มื้อนี้พอจอยเฮา
เลย
โอ้ยอีหลีบ่ อามาสิขายให้ เท่าไหร่นะ
แปดพันได้
แปดพัน แม่สาวน้อย เจ็ดพัน
แปดพัน
แปดพัน ราคาบ่พอหมื่นนี่บ่
บอพ่อมือ
บ่หมื่นจักโตพี่น้อง เขามักหลายกว่าหมื่นมั้ง <laughs> คันไต่หมื่นเพิ่นบ่เอาคันหลายกว่าหมื่นเพิ่นขายที่อีหลี <coughs> ขออภัยใส่อีก นี่
เออมันนี่ก็เจ็ดหมื่นเจ็ดพันทั้งหลัง
นี่นะ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดงามงามของพ่อจอยพี่น้องหมื่นเจ็ดงามงามพี่น้อง งัวงามเพิ่นเด้พี่น้องตัวนี้วัวสายพัฒนาหมื่นเจ็ดพันพี่น้องงามอีหลีพี่น้องตัวนี้เป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเป็นตาสื่อของเพิ่นพี่น้องเนาะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันยาวอาลาดท้ายสูงอยู่ร้อยสี่สิบห้าสายพัฒนาได้เลยพี่น้องเนาะนี่ตัวนี้หมื่นเจ็ด ตัวนี้ แปดพันบ่นี่
ตัวนี้แปดพันตัวนี้เจ็ดพัน
เจ็ดพัน
พันนี่
อันนั้นก็แปดพันโอเคเอา
แปดพันนี่ก็เจ็ดพัน
ขออนุญาตพอจอยบาทนี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่แปดสามสี่
แปดสามสี่
ห้าสามศูนย์
ห้าสามศูนย์ห้าพอจอยบานข้อเนื้อเฮาพี่น้องได้มาต่ำหมื่นสามโตตัวนี้สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้มันมานพอจอยได้ขายเบิดสุดโตครับผมขอบคุณหลายๆครับผม ห้อยมากห้อยมากมาแล้วบ่ ยังยังเลาะ โอ้อะยังเลาะยังเลาะห้อยมากห้อยต่อ <laughs> ส้มมันอ้วนได้ขายแล้วบ่ห้อยต่อ โอ้ตัวนี้ของหอยต่อคือกันเนาะ เท่าไหร่ก็คือตัวเฮา
สามหมื่นครับ
สามหมื่นโอ้ตัวนี้สามหมื่นของหอยต่อใหญ่เลยพี่น้องนะเพิ่นจูงไปแต่ว่าของหอยต่อมาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าหกหนึ่ง
ห้าหกหนึ่ง
สามสี่หกห้า
สามสี่หกห้างัวสายพัฒนาผมทายหลายรอบแล้วพี่น้องเนาะผู้ใดเอาโทรมาเบอร์นี้อยากได้งัวตัวนั้นไปต่อยอดโทรมาเบอร์นี้ได้เลยเนาะหอยต่อเนาะอ่าขอบคุณได้หลายมันครับผม อ่ากำลังสิเมื่อบ่
เจ้าหน่อยครับ
โอ้จังหน่อยเนาะถ้ารถอยู่จังหน่อยเพิ่นว่าอ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอีกรอบนึงพี่น้องเนาะผมพามา อ่าทางโซนนี้เนาะพี่น้องเนาะโซนนี้อาจจะมีคู่งัวเลี้ยงผมสิพาย่างอีกรอบนึงพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายยามแลงเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย งัวบ้านเฮา อ่ะตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวาง อ่ะ มีทุกสายเลยพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายขุนสายเนื้อมีเบิดทุกสายโอ้ตัวนี้งามพี่น้องเนาะเป็นวัวงาม อ่าเพิ่นมาจากไสบ่ฮู้ตัวนี้เนาะพี่น้องเป็นงัวงามเพิ่น อ่างัวสวยๆพี่น้องเนาะอ่าเบิ่งบรรยากาศไปนำ เบิ่งพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว อ่าตัวนั้นได้พี่น้องเนาะสามหมื่นหอยต่อเพิ่นเปิดไว้เหมือนกันพี่น้องตัวนี้ตัวนี้ผมนำมาทายพี่น้องเนาะเขาหอยต่อเพิ่นเปิดไว้ตัวบักใหญ่พี่น้องเนาะพูดอะ ตัวใหญ่งามเป็นสายพันธุ์หน้าสายเลี้ยงพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงตัวนี้ตอบโจทย์ได้เลยพี่น้องมันงามอ่ะเพิ่นแถมเข้าไม้ให้พร้อมเรียบร้อยนี่เบอร์โทรหอยต่อมึงหันพี่น้องเนาะโทรมาต่อรองเพิ่นได้ สองตัวก็เหลือของเพิ่นเนาะยังเหลืออยู่บ่ทันได้ขายพี่น้องอ่ะ ทบทวนราคาให้เพิ่น อ่ะทบทวนราคา สองตัว มาขออนุญาตอีกรอบลูก ตัวนี้เปิดจังไดก็คือ ตัวนี้เปิดจังไดก็คือตัวนี้
เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่
สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย
สองตัว สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองตัวได้พี่น้อง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองตัว ตัวหนึ่งสีออกเขาเอ่ยว่าสีลายแฟนซีตัวหนึ่งแดงจึงคือเลยพี่น้องเนาะ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้สองตัวได้พี่น้องเนาะ ตันอ้วนทั้งสองตัวพี่น้องเนาะราคานี่ต่อรองได้เพิ่นว่าเนาะตัวนี้สีออกกาบลายสีออกลายแฟนซีตัวนั้นแดงจึงคือพี่น้องเป็นแม่สาวทั้งสองพี่น้องเนาะเป็นแม่สาวทั้งสอง สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เนาะลูกเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง หก แปด ห้า เจ็ด แปดพี่น้องเนาะอ่า เริ่มห้อยโอมห้อยโอมหรือห้อยโอมก็ อ้อมห้อยอ้อมพี่น้องจากข้ามเพื่อนแจกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดมันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้คือราคางัว มื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้น้อยเพิ่นจักบาทน้อยผู้น้อยเพิ่น ผู้น้อยเฮาก็บ่ได้ขายตัวนี้บ่พอหมื่นแม่นบ่ เหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียว
ตัวนึงได้ขายไปแล้วอ่าตัวนี้เหลือเท่าไหร่ก็คือราคาเฮา จักหมื่นจักพันก็
ห้องแปดพัน
แปดพันเป็นห้อง แปดพัน พี่น้องเป็นสายสร้างกำไรบักผู้น้อยยอดนิยมอ่ารุ่นพิมพ์นิยมเขาเรียกเอาไปสร้างกำไรเพิ่นว่าพี่น้องเนาะ แปดพันอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรอีกรอบนึง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ แปด หนึ่ง
เก้าสองแปด
เก้า สอง แปด
หนึ่งเก้าสามสาม
หนึ่งเก้าสามสามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้พี่น้อง แปดพัน ซื่อๆได้พี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดขอบคุณหลายๆมันครับผมอ่ะย่างเข้าไปทางในเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายทางใน อ่ะไปเบิ่งทางในพี่น้องเนาะ อ่ะ พายางทางในค่ำเนาะพี่น้องเนาะมืดแล้วบ่ฮู้ว่าสิชัดบ่พี่น้องเนาะถ้าบ่ชัดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเนาะถ้าบ่ชัดเฮา ไอ้ค่ำหมานบ่เฮามื้อนี้ ยังอยู่บ่ โอ้เบิดว่าซั่นไอ้ค่ำเบิดแล้วอ่ะ ย่างต่อมาทางพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัวผมสิพาไปอีกโซนหนึงพี่น้องเนาะอันนี้สิบเจ็ดของหอยจอยเด้อพี่น้องของพ่อจอยเพิ่นเปิดไว้สิบเจ็ดอ่ะเบิ่งทางพี่พี่น้องอู้ดำปืดพี่น้องเนาะ งัวดำๆนี่เท่าใดเนาะบักกัดกัดใหญ่ ใส่ก่อน นี่บ่โอ้เปิดจังไดลูก อ่ะ เป็นแม่สาวตันตันพี่น้องแม่สาวน้อยตันตันโอ้แยกแม่ไปแล้วพี่น้องเหลือเท่าใดบาทนี่ พี่น้องแข้งขามันคือโผล่แต่เนาะอุ้ยตันครับพี่น้องแข้งขา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเป็นงัวสายพันธุ์หน้างัวเลี้ยงเบื้องหลังเพิ่นแตกเลยพี่น้องเขาเอิ้นว่าหลังแตก สิบหกห้าร้อยตันมากพี่น้องเนาะตัวนี้สายพันธุ์หน้าแข้งขาใหญ่ใหญ่ไปหนางัวตัวนี้พี่น้องแต่ว่าตอนนี้ยังน้อยอยู่ประมาณหกเดือนเนาะประมาณโดยประมาณ หกถึงเจ็ดเดือนได้พี่น้องงัวตัวนี้งามพี่น้องเบิ้งที่ละตันขนาดหนาหนาย่นย่นโตจริงอยู่นี่พี่น้องเนาะพูดอะเบิ้งไทยเพิ่นพี่น้องปาดงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ สุดยอดสุดยอดสิบหกห้าร้อยเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้เลยพี่น้องงัวงามเพิ่นเหลือตัวเดียวบ่ลูกอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าสามครับ
ศูนย์เก้าสาม
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
เจ็ดหกศูนย์สองครับ
เจ็ดหกศูนย์สองมาเอางัวงามไปเลี้ยงพี่น้องต่อรองได้เด้พี่น้องเนาะสิบหกห้าร้อยต่อรองได้ปัญญาฟาร์มเนาะ
ครับผม
ปัญญาฟาร์มเฮาพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพิ่นเป็นสายเลี้ยงสายพัฒนาเพิ่นมันมาเด้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆครับผมครับผมอ่ะบรรยากาศการซื้อการขายงัวเฮา อ่ะพ่อวัด ได้จักตัวของเฮา ขายเบิดเหลือตัวเดียว <laughs> โอ้มันคือหมาเด้ผมเดาซื่อๆงัวโค้งเฮาเท่าไหร่ เก้าพันบ่พอหมื่นในงัวโค้งเพราะวัดนี่พี่น้องเนาะพ่อง่อยวัดเฮาบ่พอหมื่นพี่น้องเนาะ
เล็บสวยดี
เฮ้
เล็บสวยดี
เล็บสวยดีมากป้าดอีหลีตัวล่ะเพิ่นก็ได้เบิ่งเล็บ <laughs> หายาก ป้าดพี่น้อง ไม่ใช่รองเท้า ย่างบ่ทันขาย <laughs> พี่น้องโอ้เล็บเบิ่งเล็บพี่น้องเล็บงอนว่าซั่นพี่น้องโอ้เล็บสวยมากเพิ่นว่าวัวเล็บสวยพี่น้องเนาะ อ้าว เล็บกวายเพิ่นกำลังต่อรอง <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองโอ้ย สมาหมานเด้บาด <laughs> จักบาทเอาไปขี่ไว้อะ
เล็บมันไม่ดี
<laughs> ว่างาม อ้าวเอาเอาเล็บไปอ้างทางผุดเนี่ย ให้แล้วบ่ให้แล้วบ่เบิ่งดีๆปล่อยรถไปเบิ่ง <coughs> เป็นไหนเท่าไหร่ โอ้ยเจ็ดสิบห้าว่าท่าน พี่น้องเอ้ยเจ็ดสิบห้า <laughs> เพิ่นซื้อน้ำเล็บเด้เพิ่นซื้อน้ำเล็บเล็บงามมันเนาะ <laughs> จะมาขายถึงแท้ <laughs> คอกสอง
เท่าไหร่แปดพันก็ขาย
<laughs> มาขายเจ็ดสิบห้า อ้าวมันมันแต่ว่าเล็บเพิ่นคือเห็นเล็บผมบ่เห็นเด้
ที่มัน
โอ้
เกี่ยวป่าดอกก็ได้
โอ้เนาะอืมอืม
ปัญหาอย่าง เพราะว่าตัว
นั่นดูดิ
งามงาม
<laughs> อ้าว
มันแตงก็เป็นงัวหมื่น
พี่น้องเอ้ย
ได้หรือเปล่า
อ่ะ
ได้แล้ว
ไปมันหมานเด้อหมานเบอร์โทรเอาเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
หนึ่งศูนย์เก้าหก
หนึ่งศูนย์เก้าหกเบอร์โทรเบอร์นี่พี่น้องอยากขายงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มโทรมาหาห้อยรถพอวัดได้เพิ่นไปให้ราคายุติธรรมเบิ่งเบิ่งหอดคอกหอกฟาร์มเนาะอ้าวมันหมานเด้อห้อยรถเด้อ <laughs> เพิ่นมักเล็บมันเพิ่นว่า
มันเลยของถือแค่มันน้ำบ่เจ้า
<laughs> บรรยากาศพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโก้คือบื้อบานเชียงหวางคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวฮะมันจะมีแต่ความสุขเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยด้วยเบิดหนีเบิดซิมกันสวัสดีครับ